สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นรูปหล่อพระอานนท์นะครับเถระเจ้านะครับผมรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนารามนะครับผม นะครับ องค์นี้นะครับเนื่องจากการสร้างมาก็เป็นการบูชาครูของท่านนะครับเพราะว่า ท่านจบมานะครับเรียนวิชามาสืบสายวิชามาทางฝั่งของพระอานนท์เจ้านะครับพระอานนท์เจ้าท่านก็เป็น นะครับเป็นพระอรหันต์ที่อุปถัมภ์พุทธเจ้าจนวันสุดท้ายนะครับ ท่านเข้า อรหันต์ช้ากว่านะครับ พระคณาจารย์พระเถราจารย์ยุคนั้นหลายองค์นะครับผม นี่ก็เป็นรูปของครูบาอาจารย์ที่เป็น อาจารย์ของหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ นี่ก็เป็นรูปนะครับหล่อบูชานะครับหลวงพ่อ พระอานนท์เถระเจ้านะครับผมคาถาบูชาพระอานนท์เถระเจ้านะครับก็ว่าตามนี้นะฮะนะโม3จบแล้วก็อิมินา สักกาเรนะ สาวกะสังฆังอานันทะเถรังอภิปูชยามินะมามิหังสิทธิกิจจังสิทธิลาภังสิทธิยสังสิทธิธนังนิรันตลัง สทาอาหังวันทามิสุขโตโลกวิทูอนุตตโรนะมามิ นะครับก็สวด3จบ5จบ7จบหรือ9จบนะครับ ผู้ที่หมั่นสวดภาวนาพระคาถานี้จะได้ประสบพบกับความไม่มีนะครับอย่าได้มีกับพระเจ้านะครับผมสาธุ นะครับหมายเลขสวยนะครับองค์นี้หมายเลข12นะครับผมซูมให้ดูใกล้ๆหมายเลข12นะครับ พระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์นะครับผม หลวงพ่อสมบูรณ์ท่านก็เป็น ผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารนะครับผม นี่ครับผมให้ชมหลายๆมุมนะครับท่านก็จารนะครับตะกี้ที่สังฆาติ นะครับมีใต้ฐานท่านก็จารนะครับ ปัจจุบันหายากแล้วนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ชาวจีนเช่าออกกันหมดแล้วนะครับผมบูชาออกไปเยอะเนี่ยท่านอาจารย์สังฆาติให้ด้วยนะครับเป็นยันหมึกทอง สวยสดงดงามเลขก็สวยนะครับ เลขก็สวยนะครับ หลวงพ่อสมบูรณ์เนี่ยท่านเป็นศิษย์นะครับ ที่สืบทอดวิชามาจากนะครับพระอานนท์นะฮะฝั่งของพระอานนท์เจ้าท่าน นะครับอาจารย์ท่านก็มีหลวงปู่เครื่องหลวงปู่เมืองหลวงปู่หมุนหลวงปู่ใหญ่ลาหลวงปู่เสา หลวงปู่เจ้าคุณชูศักดิ์นะครับข้างล่างก็อุดผงมวลสารไว้เยอะแยะนะครับมากมาย นะครับ ครับสวยสดงดงามนะครับมวลสารเก่าๆมีตะกรุดเก่าเยอะแยะ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง นะครับ นะครับแล้วรุ่นนี้นะครับ องค์นี้ก็ยังมีกล่องเก่านะครับ กล่องเก่าเก็บไปอยู่เลยนะครับผม ให้ชมกันหลายมุมนะครับ ที่บอกแล้วนะครับ ว่าใต้ฐานก็ใส่นะครับ วัตถุมงคลนะครับ รุ่นเก่าๆของหลวงพ่อสมบูรณ์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นพระผง นะครับ เป็นผงเป็นสารต่างๆนะครับ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ